The wall with a mattress. Funny when you want it, suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic. Every day, every night, I've been thinking back on you and I.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้นะฮะ
Every day, every night,
อยู่ในบรรยากาศห้องผ่าตัดนะครับ ผม
I work my whole
อ่ากำลังวัดไซส์นะฮะก่อนผ่าตัดเท่าไหร่นะครับผมหลังผ่าตัดจะเท่าไหร่นะครับผม เรามารอดูกันกระบวนการนะครับผมก่อนที่จะทำการดูดไขมันนะครับผมที่บริเวณต้นขานะครับผมจะมีการดูดตรงไหนไปบ้างนะครับผมนี่คือจะมีการดูดที่บริเวณขาด้านในนะครับผมนี่เลยนะครับผมสองข้างคุณหมอกำลังวิเคราะห์เลยสวัสดีคุณแคนดี้ครับรอชมคุณรสลินบอกเลิศมากนะฮะอ่า คุณหมอกำลังวิเคราะห์อยู่เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยครับผมให้เป็นความรู้นะครับผมให้กับท่านอื่นๆนะครับผมที่อยากจะดูดไขมันนะครับผมดูดไขมันที่คิวคลินิกนะครับผมเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมนี่เลยนะฮะคุณสามารถดูดได้ทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ขาด้านนอกไขมันที่ขาด้านในนะครับผมหรือว่าจุดอื่นๆนะฮะนี่เลย สวัสดีคุณ เล็กนะครับผมสวัสดีคุณแคนดี้ด้วยรอชมนะฮะเดี๋ยวจะมีถ่ายให้ดูตอนที่ข้างหนึ่งดูดเสร็จแล้วแล้วก็อีกข้างหนึ่งยังดูดไม่เสร็จด้วยนะครับผม ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะฮะอืมรอชมเลยนะครับ เคสนี้เดี๋ยวเราจะมีพูดคุยกับคุณหมอด้วยนิดนึงนะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับอ่าตรงนี้เราจะต้องมีการวิเคราะห์ยังไงบ้างครับคุณหมอครับ อันนี้
ก็
จุดที่คุณหมอว่าคือจุดที่ คุณหมอจะทำอะไรเอ่ย
ครับคือหลายคนเข้าใจว่าแค่การดูดไขมันเพื่อก็แค่ดูดให้มันให้มันหมดตรงนี้นะฮะแต่จริงๆมันเหมือนเดิมครับคือขาก็ต้องเป็นขาเราก็ต้องดูว่าส่วนเว้าส่วนโค้งคือตรงไหน
ครับผม ครับ อ๋อ ขา
คือเห็นไหมว่าเดี๋ยวมันเว้าเว้าแหว่งแหว่งไม่ถูกต้อง
อ๋อ อ่ะเพื่อเอาง่ายๆว่าเพื่อคุณหมอจะได้รู้ว่าเอาตรงไหนออกแล้วตรงไหนมันจะแบบเป็นทรงที่สวย
ใช่ตรงไหนออกเยอะตรงไหนออกน้อยอย่างเงี้ยครับมันจะต้องมีไม่ใช่ว่าเอาออกเท่ากันทั้งหมดมันไม่สวยนะฮะ
อ๋อ ครับ อ่า อ่าเป็นแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นหาหาข้อมูลในการดูดไขมันทั้งทีนะครับเอาให้ดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณมาร์คเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงรอชมนะครับผมว่าหลังดูดเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับผมกับข้างที่ยังไม่ดูดแตกต่างกันยังไงอีกสักครู่เดียวนะครับผมที่คิวคลินิกโทรสอบถามได้เลยนะฮะใครที่สนใจ ศูนย์แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 แล้วก็ที่ inbox นะครับของเพจเรานะครับ
โดยทั่วไปเราก็จะพยายามเปิด
อืม
แผลน้อยๆนะครับเออ
ครับคุณหมอครับ
มีคนไข้หลายคนเข้าใจผิดมากเลยว่าแบบต้องเปิดแผลหลายตำแหน่งถึงจะคุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่เกี่ยวนะฮะเออ
อืม ถึงจะ เขาบอกว่าเออหนึ่งตำแหน่งนะมันเท่านี้นี่เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายมาสี่หมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งมันจะต้องได้สิบจุดสิบเอ็ดจุดอ่าแต่
ใช่ เออ เอออะไรอย่างนั้นบางทีหมอเปิดไปแค่สองอันโอ้ยบ่นโวยวายใหญ่เลย
อ่ะ บ่นโวยวายอันนี้หมอจะอันนี้หมอจะจะชี้แจงยังไงดีคุณหมอ
ใช่ ใช่คือจริงๆยิ่งเปิดแผลน้อยยิ่งดีนะครับเออยิ่งดีคือเราไม่จำถ้าเปิดแผลน้อยแล้วดูดได้ครบ
ครับ ครับ
อ่าอันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด
ดีที่สุดเพราะว่าคนไข้มีแผลน้อยสองมันบ่งบอกว่าคุณหมอชำนาญสามารถที่จะแบบเข้าไปดูดได้ทุกที่ซอกซอนได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ซอกซอนได้เออเหมือนผลซักฟอกอ่ะเออ <laughs> นั่นแหละฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าต้องเปิดแผลหลายจุด
อ่านะฮะ โอเค ครับ
นะครับเปิดให้น้อยที่สุดดีกว่า
ดีกว่า
ทำไมเราต้องมีแผลหลายที่อ่ะ
ใช่ครับคุณหมอ
<laughs> ในเมื่อเราก็ดูดได้เท่ากัน
เราก็ต้องรักษา ครับผม
นะครับแต่อย่างอ่ะคนนี้ขาเขาค่อนข้างยาวเนาะ
ครับ
ก็ดูผมต้องดูเหมือนกันว่าอาจจะต้องเปิดสองจุด
อ่า
ต่อขาหนึ่งข้าง
ต่อขาหนึ่งข้าง่
ใช
จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมความแตกต่างนะครับกับนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติขจรครับที่คิวคลินิกลาดพร้าวหกสิบเจ็ดครับ